Again. This couldn't happen.
โอ้ ทำยุ่งยาก
มึงเหงาใช่ไหม
นอนละ เต้อย่าถูบ
กูไม่ได้ทุบไม่ใช่กู
มึงคิดไงไปนอนข้างล่าง
ทุบ
กูอยากนอนข้างล่างไม่อยากนอนข้างบน
ระวังจะออกไม่ได้เลยคนอยู่ข้างล่าง
ออกได้
<laughs> บอกแล้วจะออกไม่ได้เลย
ไอชีว่านอนข้างบนไม่ใช่เหรอ
เอา
อะไร
ทุบทำไม
ทุบมันหายไปเอง
หายไปเองเรื่อยๆอ่ะ
เออ มันเกะกะ
เอาโอ้โอ้กูบักเลย จะทุบอีกแล้วใช่ไหม
เอ้า
พร้อมยัง
แล้วไอ้เฮียนี่มา drop ตรงกูได้ไงน่ะ
ก็ไอ้นี่มันอะทุบ
โอ้มันเกะกะ จะสร้างไว้ทำไมมันเกะกะเนี่ยมันเดินขึ้นไปต้องไปเปิดเนี่ย
มันคือความสวยงาม
ไปลุย
กูพร้อมลุยแล้ว
เอ้ยอาหารอาหารอาหาร เอาอะไรไปดีอะ มีแต่อันที่ยังไม่ได้ทอด อะแล้วมันฝรั่งที่กูเก็บมาทั้งหมดหายไปไหนวะ อ๋ออยู่ในวัชพืช
I don't know
ไปเผาแป๊บแป๊บหนึ่งนะทำอาหารกันเดี๋ยวไปเร็วไม่มีแรง โอ้แล้วมึงขังทำไมเฮียอะไรล่ะ
มันคือการทดสอบไง
ทดสอบไอ้เฮียอะไร
ทดสอบว่ามันปิดได้ปะไป
แป๊บนึงอาหารยังไม่พร้อม เฮ้ยมันฝรั่ง
อาหารกูมีอยู่เอา
โตไว แป๊บนึง
เอาไปกูโยนกู drop ไปแล้ว นี่ไงก็เราก็ฆ่าปลากินก็ได้เลย กู drop โอ้ซา drop ขนมปังไว้ให้แต่เสือกไม่เอาของดีๆ
อยู่ไหนอะ
drop ไปตั้งเยอะ
ไหน ขนมปังไปเอามาจากไหนเฮีย
กูไปขุดตามหมู่บ้านอะ
เห็นสปินบอทว่าเรือสปินบอท
<laughs> นี่กูเดินก้มหน้านะ
เฮ้ยจะตกปลาเหรอน้อง ขับชนเลย
มันตกคนอยู่บนเรือไม่ได้นี่หว่าอยู่ไหนอะเต้ไปยังอะ
นักเลง ยัง
ช้า
ดาบเหลือ
เขารอเองคนเดียวเลยเนี่ย
ใจเย็นดิยังทอดไม่เสร็จเลยมัน ไปเลยก็ได้ไป ลุย
ไปดิไปนำดิ ไป
ทางไหนอะลืมแล้วอะ
บล็อกทันควาย
ทำไมเราไม่ไป
พวกเราต้องบีโฮปไปเว้ย ฮึบฮึบ
เอ๊บ
ฮึบฮึบ
เอ๊บ
มันอยู่ทางเนี้ย
เอ๊บ
ฮึบ
เนี่ยนะหินที่สร้างเนี่ยนะใช่ปะ
เอ๊บใช่เอ๊บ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 
เออ
หมายถึงเวลาลง
มันลงยากนะเว้ย
ตึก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 
มึงแค่หัน
กูนึกจะมีทาง
จำทาง
หน้าเสร็จแล้วนี้มึงก็กดคีย์บอร์ดแค่นั้นแหละ มันก็ลงได้เลย
ขี่มาแล้ว
ตะลุยหลุมไหนดีไปทางไหนดี
ไปที่ทางที่เรายังไม่เคยไป
หา ทางมืดทางไหนทางมืดแสดงว่าเราไม่เคยไปแน่นอน
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
เอ้ยใครเอาดาบหินไหมมีสองอัน
ไปดิ
ไม่เอาเนี่ยตรงเนี้ย
เอ้ยนี่ไงตามมาตามมา
ไปทางชี้เหรอไปดิ
กูลุยเองกูสายกู
เอ้ยเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำเดี๋ยวกูนำ
หู กูไม่นำแล้ว
อู้
เฮ้ยเหล็ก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  เดี๋ยวปัก
ขุดเลย
ไอชีวินมึงก็รีบเกินไอชี้ขุดไอชี้ เออเดี๋ยวกูขุดบล็อกต่อทางให้ก่อน
เอ้ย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 
รีบไปเดี๋ยวตายแตกไง
โอ้
ไอชี้กูต่อบล็อกให้ละ
ทำทางขึ้นด้วยนะ
คือหมดละเหล็กหมดละ
ทางขึ้นทำไปแล้ว
ไปปักท็อตแป๊บ
เวลาลงก็ลงทางน้ำด้วยกันจะได้ปลอดภัยหน่อย
ไปนึงขุดทาง
โอ้ยอย่ามาทางนี้ดีกว่าเชื่อกูกูแนะนำ
นะ
มึงลองพุ่งมึงนี้เร็วๆดิแล้วมึงจะเข้าใจฟีลลิ่ง
ใจหมด
มึงลองเนี่ย
ว่าแต่เราจะ
มึงลองเล็งไปดิว่ามีอะไรอยู่อะ
ไหน โอ้โห
อะไรวะสปาวเหรอ
<laughs> ถ้า ใช่ใช่ใช่ spawn monster
ไม่เอาสปาวคิปเปอร์
เฮ้ยเจอ lapis
วิ ทาน
ถ่านโคตรเยอะอะ
ทาน
เยอะเกินไปด้วยไอ้เหี้ย
ข้างล่างเหมือนจะมีอีกนะแต่กูไม่แน่ใจว่ามันเยอะหรือเปล่า
เมื่อก่อนกูเล่นอ่ะกูขุดถ่านจนกูขี้เกียจขุดอ่ะจนกูไม่เอาอ่ะ
มันต้องเล่นกับเพื่อนเว้ยแล้วเราก็มาช่วยกันขุดอ่ะ นี่พวกเราจะมาจริงจังกับไมน์คราฟจริงเหรอ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมันหลอนเสียงใครหายใจใส่หูกูไม่รู้
เตอร์ไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยแล้วมึงจะอุดน้ำทำไม
ไม่ได้อูดไออูดบ้าหรือเปล่า
นี่คือทางขึ้นทางลงเลยนะเนี่ย
เสียง ได้ถ่านมาครบแล้ว
มึงลงมาดิเพื่อนเร็วๆเขารอมึงอยู่เนี่ย
เฮ้ยทางนี้เรา
มึงอย่าไปทางนู้นนะมึงอย่าไปทางนู้นนะตายนะ
ทำไมวะ
โห
ไม่เชื่ออ่ะไป มึงไม่เชื่อมึงไป โคตรใหญ่อ่ะหูหูมึงกดชิปนะ
เอ้ยเหล็ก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 มีเหล็ก
ปักท็อตก่อน
มึงกดชิปนะเชื่อกูมึงกดชิปนะ ถ้ามึงไม่กดนี่มึงตายนะ
เอ้ยขุดเหล็กดิทางซ้ายอ่ะ อ้าวใครทุบท็อตวะเฮีย
โอ้ เฮ้ย obsidian ขุด
ไปหนึ่งรอด้วยคุณเลย
obsidian ได้ปะเนี่ย
มันขุดไม่ได้มันต้องใช้ pickaxe เพชรเท่านั้น กูถึงได้บอกไงว่าการที่เราจะไป Nether อ่ะมันต้องมีคนที่มี pickaxe
ปั๊มหิน
มันต้องมีคนมี pickaxe เพชรคนหนึ่งเว้ยมึงขุด
อยากตายปะ
มึงขุดรอบๆลาวา มันจะมีสิทธิ์เจอ diamond สูงอยู่
อย่าเพิ่งไปไหนนะหาไม่เจอนะ
อ่ะแล้วพวกมึงหายไปไหนอ่ะ
กูลงมาเรื่อยๆอะ
กูหาพวกมึงไม่เจออะ
เฮ้ย iron iron iron
ทางตันนะทางที่กูไปอ่ะชิ
กูขุดน้ำเหมือนเดิม
นี่ไง
เฮ้ยน้ำ
กูอุตส่าห์อุดไว้เวนอุดเลย
ทางนี้ตันสงสัยเราต้องขุดรอบลาวา
เอ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นลาวางั้นมันจะมี
ก็ใช่ไงมันชอบอยู่โอ้ยน้ำน่าจะฆ่ากูตายอะไรอย่างเงี้ย
อุดน้ำดิ ไปนึงขุดหินก่อนเอาหินเอาไป
อุ้ยอุ้ยโอ้โห เกือบ
เกือบไปแล้วชี้
มันมีแน่นอนเว้ยเชื่อกูดิ แล้วลาวาลึกด้วยนะ
เฮ้ยข้างบนมีสกิล ปะ นี่
ไปหาพวกมึงดีกว่ากูไม่กล้าเดิน
เขาต้องขุดรอบลาวาเขาบอกว่าแนะนำให้ขุดรอบลาวา ถ้าดวงดีก็เจอถ้าดวงไม่ดีก็ไม่เจอ พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ชี้ขุดถ่านไปเลย
เฮ้ยกูเจอทองเพื่อน
ตัน
เพชรแล้ว
เฮ้ยแถวนี้ แถวกูมี ไอ้เต้
เดี๋ยวอุดลาวาก่อน
ไอ้เต้
ฮะ อะไร
แถวกูมีเสียงซอมบี้
เออฆ่าดิ
อุดลาวาก่อน
ซอมบี้โคตรใกล้
จะได้ปลอดภัย
ขุดมาโผล่
ทางขวา
ต้องอุด
อยู่ไหนไอ้วินอยู่ไหนเนี่ย ไอ้วินอยู่ไหนวะ เจอแต่ชื่อ
นี่ไงใช่ด้วยตรงนี้มันมีเหมืองต่อ
ไหนวะ มึงไปไหนเนี่ย
กูขึ้นมาทางเดิมอ่ะนิดนึงอ่ะ นี่ไงมึงย้อนกลับมาดินี่ตรงเนี้ย
เอ้ยกูว่าเราควรขึ้นไปข้างบนแล้วเว้ย
นี่
เราควรเอา diamond ไปเก็บ
ไปย้ายของ เอาของไปเลย
ไป เก็บนี่ไปด้วยอันนี้สำคัญ เผาครบปุ๊บเก็บไปรู้เก็บเอง นี่พอเราไปลุยเหมืองต่อตรงนี้ตามมานี่ตามกูมา
โอ้มนุษย์
กูว่าแล้วว่า
เจอระวัง
มันอ่ะต้องมีต่อเว้ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อ
ใครจะเสี่ยงลงอ่ะ
กูเอง โอ้เสียง นั่นไงมีตัวหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวกูต่อทางลงไปก่อน
เดี๋ยวกูทำทางลงให้ก็ได้
อุ้ย
กูทำแล้วเต้ตรงนี้ปลอดภัย
เฮ้ยสเกล
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยคุยแล้ว ตายตายเดี๋ยวกูไปดักท็อตก่อน
ข้างหน้ามีต่อมึงจะไปทางไหนล่างหรือว่าหน้า
ไปหน้าเลยก็ได้
เออไป ขวาดีกว่าอุดเอ้ยไปทางข้างหน้ามึงดีกว่าวินอุดน้ำด้วยอุดน้ำ
ทางข้างหน้ากูมีลาวาอุ้ย
รอยรั่ว
skill
อัธนูบวกดิ
รอยรั่วก่อน
อุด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  มึงปักท็อตถี่เกินไอ้เหี้ย
มันลงไปด้านล่างอ่ะตรงเนี้ยข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยเจอลาวาอีกเอ้ยเหล็กข้างบน
เฮ้ย
เดี๋ยวกูขุดเหล็กให้
โอ้
มึง cover กู
เยอะเอ้ยสเกลติดบั๊ก
เอ้ยทางนี้ก็มีเอ้ยทางนี้สามทางเลยเพื่อน ชิบหายแล้ว
แตก เฮ้ยเจอปินโตนด้วย
เอ้ยทางนี้สามทางเลย
แล้วก็
อุ้ยทางนี้เหล็กเต็มเลย
อุ้ยขุดเลยก่อน
เอ้ยช่วยหน่อย
นี่เยอะ
เอ้ยมาหากูก่อนเหล็กสามที่เลย
แล้วนึงตรงนี้กูก็เหล็ก กูขุดเหล็กอยู่เหมือนกัน
ตรงนี้ก็เหล็กมีทั้ง redstone เนี่ย redstone กับ bluestone เนี่ยอย่างเยอะเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยวิ่งมาตอนกูขุดพอดี
เอาอยู่ไหนกันอะ
เดินตรงมาเรื่อยๆ
ทางไหนอะ
พวกเราจำทางกลับกันได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs>
เฮ้ยเจอเหล็ก
มึงอะจำมึงพามา
อีกหนึ่งอัตรา
อุ้ยมีทางขึ้นไปข้างบนอีกอ๋อไอ้เหี้ย
ก็ทางเดิมป่ะวะ เออ
เฮ้ย creeper ไม่เดิมไม่เดิมไม่เดิม
โอ้
ใช่ใช่มันต่อกัน
ไปขึ้น
โอ้ตกใจ
อ๋องั้นปักไว้ให้มันเกิดแล้วกัน ไปลุยต่อลุยต่อทางไหนขวาซ้ายซ้ายดี
กูงงหมดแล้วเนี่ยกันหมดเฮ้ย
ไม่รู้อยู่กับ
เนี่ย
เจอทองเจอทองเจอทองขุดดิขุดดิ
ไอ้วินเนี่ย
มันมีสองทางอะตรงกูอะเออกูลง
เฮ
เก็บผล้แล้ว
ย หูใหญ่เฮ้ยกูเจอไอ้นี่กูเจอรางรถไฟ
ไอ้วิน เฮ้ยใช่
สวย เอ้ยทางกูเอ้ยกูเจอรางรถไฟเหมือนกันเชื่อมกันเชื่อมกัน
ปักท็อต เฮ้ยเหล็ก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 
ถ่านกูขี้เกียจขุดแล้วเนี่ยเยอะจัด
เออ
เอ้ยขุดรางไปด้วยดิ
วันนึง
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยทางตรงนี้ใหญ่มาก โอ้โหโคตรใหญ่โคตรกว้าง
พวกมึงเก็บรางมาช่วยกูหน่อยของกูพังแล้ว
อุ้ยข้างใต้ข้างใต้เต็มเลย
พวกมึงมีเหล็กปะ
อุ้ย
มีรางรถไฟข้างใต้ไปอีกอะเอ้ยครับครับทอดให้กูหน่อย
ข้
อุ้ยเหล็กเต็มเลย
างล่างอ่ะมีเหล็กเยอะเลย
เดี๋ยวครับฮะ
ลงไปไหม
แล้วลงไปเคลียร์นะหนึ่งสองสามลงเลย
เดี๋ยวมึงรีบมึงรอกูก่อนดิ
ลงแล้ว
เอ้ยไม่มีโอ้ไม่มีซอมบี้
ขุดเลยขุดเลยที่กู cover อยู่ซอมบี้ตรงนี้สองตัว
กูได้ท็อตมา64อ่ะ
มาดิสัตว์เออเอามาให้กูเลยเอามาให้กูเลย
เออสวย
มาแบ่งกูอะเชี่ย ได้ยินเสียงหลอนอีกไอ้เหี้ย
อ่ะพวกมึงเอาไปกูโยนให้
เสียงหลอนไอ้เหี้ย
เอาไปกูโยนให้แล้วชุดหนึ่ง กูว่านะ
โอเคได้มา64อันแล้ว
เจ็บนะ ไหนไหนแบ่งให้กูด้วยกูมีอันเดียว
กูขอเก็บรางต่อนะ
ไอวินมาแบกของดิ
โห
เอ้ยเหล็กตรงนี้เต็มเลย ระวังหลงนะ
ตอนนี้พวกเราจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยเว้ย
ใช่
เออวินมาแบกของวินกูทิ้งของให้ละ
วันนึง
ไม่เป็นไรต้องใช้สัญชาตญาณเอา
นี่กูทิ้งให้ละ
โอ้โห
โอ้ได้ท้องมาถึง3 อันน่ะ
ทองเรามี21อันแหละมึงทิ้งของมาดิเดี๋ยวกูตัวเก็บของให้
เฮ้ยเจอรางรถไฟอีกที่ตามมาหน่อย จริงๆมันมีข้างใต้เราอีกนะเนี่ย
มันมีเยอะเว้ย
เฮ้ยเหล็กตรงนี้อีกอ่ะ
โอ้สวรรค์
อุ้ยเหล็กตรงนี้อีกเฮ้ยมี ตรงนู้นอีก เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยขุดดิ
อ๋ออุ้ยไอ้เต้เต้เต้มึงมาดูเลยนี่ มึงมาดู
เหล็กเลย อุ้ยทอง
เฮ้ยทอง
โคตรเยอะโอ้โหตรงนี้เสบียงเยอะจัง
เฉลี่ยแล้วเราได้แร่เหล็กมาชุดหนึ่งแร่เพชร
อุ้ย
เฮ้ยรางรถไฟเจอลาวาใหม่ด้วย
ลองตามรางรถไฟไปไหมอุ้ยเหล็กอีกแล้วอ้าว
เอาทางเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยมันมีทางลงว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันทางที่เราเคยมาแล้วปะเนี่ย
เราไม่กลับไป save ก่อนเนาะ
หาทางซื้อ
รู้เหรอว่าทางกลับอยู่ไหนฮะเฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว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  นี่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 
ไหน โอ้ว้าว
รอด้วย
นี่ไงกูจำไม้นี้ได้เพราะกูเป็นคนวาง
ใช่ ปากท็อต
โอ้เจ็บ
แล้วทางกลับอยู่นี่
ไป
ทางหนึ่ง
ทางกลับ
ทางกลับอยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่กูอันนี้กูจำ
ทางกลับทาง
อ๋อทางไปน้ำเออว่ายขึ้นไป
ได้แม่น แล้วมึงก็ต้องขึ้นน้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนี่ตรงนี้เลย
อุ้ยเหล็ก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 
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันขึ้นน้ำอย่าเบียดกัน แล้วก็ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้นี่กูจำได้
มาได้แค่นี้
แล้วก็ตรงไหนต่อวะ
ไป
เอ๊บเอ๊บ นี่ไงทางนี้ไงขึ้นมาทางนี้
ไอ้เชี่ยล่วงล่วงมึงจะขุดทำส้นตีนเลยเนี่ย
นี่ไงต่อทางให้แล้ว
นี่ไงเจอแสงสว่างแล้ว ฝนตกโอ้โห เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
มืดปะ
เจอทางออกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วชี้อยู่ไหนวะ
โอ้
ในที่สุดเราก็หาทางกลับบ้านได้แล้วโอ้ยเหี้ย
ฝนตกด้วยอะ
ตอนนี้ตอนมืดปะมืดหรือสว่าง
เย็นเย็นเลยบรรยากาศยามเย็นเลยอะ
เอาแร่ไปเผาดีกว่า
ใช่มีภารกิจที่ทำอีกเยอะบอกเลย
ตอนนี้กูกำลังจะหาวิธีการคราฟไอ้นี่เว้ย
ไปเข้าบ้าน
ไม่แต่บ้านเข้าทางไหนเนี่ยอ๋อ
กูเอ้ยกูชอบหมาดำ
ตีแม่งไปแล้ว
เฮ้ยรังเพิ่งเกิด
ไหน
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะเดี๋ยวกูขอคราฟไอ้นี่ก่อนถ้าเกิดมึงอยากได้น้ำผึ้งนะกูขอทำไอ้นี่ก่อน
น้ำผึ้งทำอะไรได้วะ
เยอะ
เผาเผาเผา
เอาไม้มาเอาไม้มา
เผาเหล็กเลยฮะเผาเหล็กเผาเหล็ก
เอาถ่านมา
เผาเหล็กหูเหล็ก64อัน โอ้ my fuck
เอ้ยภารกิจต่อไปเราต้องไปตัดไม้นะเพราะไม้ไม่พอ
ไม้ไม่พออีกแล้วเหรอ
เออ
ดีมากเลยที่รังผึ้งเกิดอ่ะเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเราต้อง
drop มันมีเปอร์เซ็นต์เกิดแค่ศูนย์จุดเท่าไหร่เอง แล้วรังผึ้งอยู่ไหนวะ
อยู่ต้นไม้หลังบ้าน
เฮ้ยมันยังไม่มีผึ้งมาไอ้นี่เลยวะ
เผา เผาทอง
ต้องมีรังแต่ไม่มีผึ้ง
รอก่อน ไม่รอก่อนรอให้มันมีน้ำผึ้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เหล็ก
เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ
ถ่านเราได้มาเท่าไหร่
ถามกูได้มา64กูขอทำ pickaxe เพชรได้ปะ
โอ้ เหล็กเผาเท่าไหร่ก็ไม่พอเตาเราอะ
<sighs> เอาแร่ทองมาเดี๋ยวครับแอปเปิลให้แอปเปิลทอง
หวังว่าเซิร์ฟเรานี้จะไม่หายแล้วเพราะเซิร์ฟนี้
ขอไปโดกูอย่าเสียแค่นั้นแหละ
เซิร์ฟ full จัดอะเซิร์ฟเนี้ย
รอเลยล่ะครับ เก็บทุกอย่างที่เป็นไม้
โอ้ข้าวเราได้แล้วข้าวเราโตแล้ว
มึงจะเอาฟาร์มรวมหรือว่าฟาร์มแยก
รวม
ฟาร์มแยกดีกว่า
รวมทุกสัตว์ไปเลยอะรวมทุกสัตว์อยู่ด้วยกันอะ
โอ้
แยกแยกแยก
แต่กูว่าฟาร์มรวมมันก็ดีอยู่นะ
ไม่กูอยากได้แยกอะ มันดูแลง่ายกว่าไงแยกอะสำหรับกู
รอ
อืม
กูจะให้มึงพูดใหม่
มันแบบเวลากูจะให้มันปั่มปะรำปั๊มปั๊มปะรำปั๊มปั๊มงั้นมัน แบบมันไม่เบียดไม่อึดอัด
เราจะเก็บฟางนะฮะ
ขั้นแรก ขั้นแรกกูจะทำฟาร์มวัวก่อนเลยวัวแม่งได้อาหารเยอะ
แต่กูดูแลเรื่องอาหารให้ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารไว้ใจกู
เอาข้าวไว้ล่อ ไปล่อม้า
กูได้ฟินมาเก็บไว้ทำไฟแช็ก
งั้นเดี๋ยวกูหาบริเวณก่อนแล้วกันนะนี่ไงตรงนี้ไงด้านหลังบ้านเราเนี่ยใหญ่ดี
โอ้มันฝรั่งเยอะมาก
กูเลี้ยงตรงนี้นะ ขอเคลียร์ต้นไม้เลยเกะกะชิบหายเลย
ชี้ไปตัดไม้มาหน่อยดิ
มึง กูรู้ว่ามึงอะปลูกต้นไม้ได้แต่มึงก็ปลูกไกลๆกันนิดนึงก็ยังดีนะครับ
ได้ข้าวสาลี ข้าวสาลีเอามาทำยังไง โอ้อาหารปลา
ชี้ไปขุดไปนี่ให้หน่อยโอ้ยเหี้ยแม่งตันแค่นี้ไปตัดไม้ให้หน่อย
กูตัดมาแล้ว
เก็บปลาก่อนแป๊บนึง
ต่อไปนี้กูจะไม่ตัดอ้อยเลยเว้ย
นี่ไงกูเจอผึ้งแล้วมึงอย่าตีผึ้งนะกูเตือนแล้วนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
กูจะปล่อยอ้อยให้มันโตตามธรรมชาติเลยเว้ยกูจะไม่ขุดแล้วเพราะว่า
กูเตือนนะว่าอย่าตีผึ้งนะ
มันไล่ฆ่าจนตายเลยเหรอ
ใช่
แต่ผึ้งมัน ต่อยติดพิษ
เอาแล้วใครเขาขุดเตาเผาแหว่งไปเตานึงอ่ะ
แต่ว่าผึ้งมันตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
แต่อย่าตีดีกว่าเพราะเราจะเอาน้ำผึ้งไง มันกินเป็นอาหารได้อะ
โอ้รัง
ใครเอาเตาเผาไปไว้ไปไหนมึงเอามาคืนด้วยไอ้เหี้ย
รุดใส่ผึ้งดีกว่า เฮ้ย
มึงอย่าไปทุบนะมึงรอให้มันมีน้ำผึ้งก่อน
ไม่ได้ทุบอ่ะกดที่ขวา
มันฝรั่งมันดูไงว่ามันโตวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาแล้วใครกระโดดทับฟาร์มกูเนี่ย ฟาร์มกูพังเลย
โอ้ดีเจ้าน้อง
มันผสมพันธุ์ผึ้งได้นะเว้ยโดยการกดคลิกขวา
ลองติดท็อตไว้หลังผึ้งดีกว่า
เอาดอก เอาดอกไม้อะคลิกขวาให้ผึ้งอะ
โอ้อยากตีผึ้งจัง
ไอ้วินมึงเอาเตาเผาไว้ปะเนี่ยเอามาคืนด้วย
ไม่มีฮะ
ใครเขาเอาเตาเผาไปวะ
ทำรางรถไฟเล่น
โอ้แม่งเอาเตาเผามาเก็บไว้ในนี้ซะด้วยไอ้เหี้ย
เออเอาสี่รางอ่ะแล้วนี้ก็ต่อเป็นวงกลมอ่ะ
มีรถไฟอยู่
โหเหล็กอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ทำไมคราวนี้ว่าเราไม่เจอรางรถไฟฟ้าเลยวะ
โอ้เหล็กเยอะเกิน
น่าดิ
ทำไมอ่ะ ตกปลามันมีสิทธิ์ดับของดีเว้ย กูรอลุ้นของดีดีกว่า เหงาอ่ะ
ลงไปตกในน้ำ โอ้โอ้กูโดนไฟเผา
อยู่ดีๆไม่ชอบอยู่ดีๆไม่ชอบ
<laughs>
เดี๋ยวกูทับแฟนแม่งเลย
เออละ อื้อหือ แล้วมันไม่มีนี่เหรอไอ้ต้นไม้กันซอมบี้อ่ะ
<laughs> ไม่เห็นนะ ถ้ามีก็เห็นแล้วไหมถามแปลกๆแล้วเรา
ถ้ามีกูจะไปล้อมกรงสัตว์เลี้ยง
มันไม่เข้ามากินสัตว์เลี้ยงเราหรอกมันมีแต่พวกเราอะ
กูแค่อยากล้อมไว้ให้มันสวย
มันมีแต่พวกเราไปกินเอง
กันเพราะเรากินไง
<laughs> เข้าใจผิดขึ้นมากูไม่รับผิดชอบ
อือฮึ เล่น Minecraft แล้วแม่งเพลินจริงนะลงเหมืองก็1 ชั่วโมงแล้วอะ แม่งเพลินจัดอะ
อยู่กับเพื่อนอะเพลินสุดแล้ว
เล่นคนเดียวเบื่อเฮีย
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่กับเพื่อนอะเพลินสุดแล้ว
ทำไมมึงต้องถือดราม่าเดี๋ยวกูถามจริงไอ้เหี้ย
กูนึกดราม่าที่ไหนวะกูก็แค่บอกว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอะมันมีความสุขอยู่แล้ว จริงไหมหรือไม่จริงหรือว่ามึงชอบอยู่คนเดียว
เออเอาที่มึงสบายใจเลยสัตว์
เฮ้ยกูเจอของดีเอาไว้ให้ชีกินแล้วเว้ย เดี๋ยวกูทำไอ้นี่เลยโอมากาเสะ โอมากาเสะปักเป้าอ่ะ
เอาดิ ให้มันกินสัก10ตัว
ให้ ให้คุณชายเต้กินคนแรก
ก็เฮียแล้ว
ชิลนะตกปลา ถ้าชีวิตจริงพวกเรามีอย่างนี้นี่ก็ดีอ่ะ
ไม่ต้องไปเรียนโคตรดี
ใช่
ของกูยังไงก็ได้ขอแค่ไม่ต้องไปเรียน แล้วแบบ พอมีพอกินอะไรเงี้ย
ขอมีบ้านอยู่อ่ะเป็นหลักเป็นแหล่ง
แล้วได้อยู่กับเพื่อนอ่ะโหโคตรดีไม่ต้องมีคอมก็ได้ถ้ากูมีเพื่อนอย่างเงี้ย
นี่ มี ถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนมีคอมเราก็ทำงานช่วยกันหาทำงานด้วยคอมอ่ะ stream เกมบ้าง ลงคลิปบ้าง
เอ้ยวินวินวิน
ฮะ
ตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้ว
กูยังไม่ได้ตัดคลิปให้มึงเลยเนี่ย
เราตื่นได้แล้ววิน
มันดีนะเว้ยถ้าอนาคตกูตั้งใจอยู่แล้วเว้ย กูจะเก็บตังค์ให้ได้สัก1,000 2,000 ไปตีดอทเอบ้าอย่างเงี้ย
ตีหม้อ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ก็เฮียเลย
ดังแปงปะดังแปงแปง นี่พวกเราไปเปิดละครไอ้นี่อะไรนะละครน้ำเน่า
ไอชี้ไปแล้ว
เดี๋ยวมัน
ละครดราม่ามึงอะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็กลับมา ไอชีเดี๋ยวมันก็กลับมา ไอชีไปตีหม้ออยู่
โอ้ย โอ้มันฝรั่งเราเต็มเลย จะมืดอีกแล้วเหรอไวจังวะ
ก็ปรับโหมด hard มันก็มืดไวมันก็เป็นสิ่งที่ปกติเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยกูได้ของอย่า
ดีดีนะ
กูตกปลาอยู่ กูต้องพึ่งสมาธิกับการตกปลาเว้ย
มันขึ้นมาสามอันทุกอันเลย มันผิดธรรมชาติ
มันไม่ผิด
ไม่ผิดก็เฮียนะ
ตกปลาแล้ว เฮ้ย
มันผิดธรรมชาติกูเอามาตั้งงี้ให้เออ แล้วมึงจะตีหาพ่อมึงอะ
มึงตีกูไม่ได้หรอกบอกเลย มึงปลูกคืนให้มันเท่าเดิมด้วย ยัง
อะไรกูได้ให้มันเท่าๆกันไงเออ ไอ้เชี่ยวิน
<laughs>
เวลกูหาย
เอาเป็นไรอะ
ไหนบอกเราไม่ใช้คำสั่งไอ้หน้าเหี้ย
<laughs>
คุยเล่นลิ้น
เขาเรียกว่าเออเออ
ขอให้ทุกคน unsub มึงไอ้เหี้ยกูขอแช่ง กูไปอันช่องมึงด้วยไอ้เหี้ยกางเกงกูหายอีก
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะพลังวิเศษ
มึงอยากให้กูเจอ creeper นะไอ้เหี้ย
โอ้โห ใจเย็นๆก็ได้พี่ พี่น้อง
ใครพี่น้องมึงไอ้คุย
<laughs> มึงจะหัวร้อนทำไม ต้นอ้อยกูวางสวยๆกูสาถ้าเกิดกูเก็บอีกรอบเนี่ยกูจะ
สวยแม่ง
ต่อขึ้นไปบนนู้นเลย เฮ้ยกูบักไอ้สัตว์กูบัก ไอ้ที่นี่เล่นบักกู เฮ้ยกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยเต้มันบัก มึงคุยอะไรวะกูอยากรู้ มึงเป็นคุยแล้วหนากูเนี่ย มึงเป็นอะไรกับกูวะฮะกูถามจริง
กูเครียดแค้นมึงไงล่ะ
มึงเป็นอะไรกับกูบ้าวะเนี่ยฮะ แขนเรื่องอะไรวะ
กูแค้นมึงไงไอ้เด็กเหี้ยนี่ไง
มึงจะตีอะไรกูทั้งหนากูที่อะไรกูมากไหม ฮะกูเริ่มไม่ไหวกับมึงเลยนะเต้นะกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้ว
มึง สเลกูก่อนไอ้สัตว์มึงสเลกูก่อน
แล้วของกูใส่ตกปลาดีๆไม่กูไม่โหลดคลิปไม่มีลมโหลดคลิปไอ้สัส
มึงบังอาจมาสเลกู ไอ้เหี้ยดาบก็ตีกว่าจะตายไอ้สัตว์
มึงกดคลิกรัวขนาดนั้นมันคงตายที่มึงล็อก
คุยกูไปครับขวานดีกว่า โหถ้ากูไม่กดคลิกรัวกูจะตามมึงทันไหมล่ะไอ้เวน
ของกูหายหมดเลยสวย
หายเหี้ยอะไรอยู่ใต้น้ำน่ะ ไม่เป็นไรหรอกรวยละหายยังแม่ง เฮ้ย creeper อยู่นี่มาเร็วมาเร็วเข้ามาในบ้านเร็ว
เข้าเลยเข้าเลย อะไรไม่ใช่บ้านกู
มาเร็วมาเร็ว อุ้ยเหี้ยบึ้ม คุยกูว่ากูเว้นห่างกันนะเนี่ย สัตว์เอ้ย เย็ดเป็ด